นะฮะเหนือลมอยู่ทางไหนนะฮะแต่อันนี้ผมจะให้เข้าทางนี้นะครับลักษณะการฉีดนะครับดึงนะครับอ่าถังกระเพลิงนะครับหมุนเลยนะครับลักษณะหมุนอ่า test test ให้หน่อยนะฮะลักษณะหมุนคือหมุนนะครับหมุนสลักนะฮะดึงนะครับดึงสายกดนะครับมือกดนะครับ ลักษณะการกดคือหัวแม่มือเนี่ยไปกับการกดนะฮะสายนะครับอย่าไปสายหน้านะครับสายนะแต่ผมเนี่ยพูดไม่ออกเลยนะครับเอาเริ่มเลยดีกว่านะครับเอาอาจารย์อาจารย์ผู้ชายก่อนเลยนะฮะอ่าไม่ไม่เอาเอาถังเล็กครับนะฮะประมาณสามสามเมตรนะครับพี่ดาว
กูจวดเลย
ครูไม่ไอ้พี่จ๊อบนะฮะลักษณะการเข้าคือเข้าเหนือลมนะฮะเหนือลมฉีดนะครับฉีดในลักษณะฐานของไฟครับ ให้เราดูฐานของไฟคือนะฮะตรงบริเวณปากของถาดนะฮะ
ไปหาลูกกอล์ฟมาดิ
อ่ะ
ไปหาลูกกอล์ฟมาดิ
อ่ะเร็วเลยครับเร็วเลยครับไฟไหม้ครับสี่นาทีครับมันจะไหม้บ้านแล้วเนี่ยจ๊ะมาทางนี้ครับมาทางนี้ตามตามพี่ครับมาเอาตรงนี้แหละตรงนี้แหละอ่าฉีดครับฉีดอ่าไหวไหมครับไหวไหม
ตีกอล์ฟชี เขาเนี่ยไปหาเด็กหน่อยมันเลย
อ่าพอพอพอถอยครับถอยนะฮะอ่าโอเคนะครับลักษณะนี้นะครับอ่าอาจารย์ครับเชิญครับ อ่าของนี่ผมให้ไฟน้อยแล้วนะ
น่ะเด็กหน่อยจะตายอะ
เนื่องจากลมมันหวนนะฮะลมมัน
ก็บอกอยู่ว่าอย่างนั้น ฟุกฟุก
เปลี่ยนทิศนะครับอยู่ตรงนั้นนะฉีดเลยครับ
พี่กระจกพี่กระจก
ไม่ต้องเข้าไปใกล้ อ่าพอครับพอครับถังถังดับเพลิงผมมันน้อยนะครับ เอ
โอ้เอฟเฟกต์เรา
เอตุ๊บดึงขาดออกไปนู่นอีกเออถุงมือเดี๋ยวถุงมือจับทิศ
ไม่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 
อ่านะฮะลักษณะนะฮะ
ไม่คือรอดไง
นะการฉีดคือนะครับ
ไม่ตึก
สามถึงห้าเมตรฉีดนะครับคุมลักษณะการคุมคือการอับอากาศนะฮะเห็นภาพไหมครับ
อาคารน่ะดำแน่เลยอะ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 
อ่าต่อไปนะฮะพี่เรา
ต้องปิด ปิดตัวทั้งหมด ไอตัวที่สามอ่ะ มันเป็นตัวแอคโค
ก็ปิดแล้วไม่ใช่เหรอ
อันนั้นปิดตัวที่สอง ตัวตัวที่สามยังเปิดอยู่เลย
นะฮะ
ยังเปิดตั้งอยู่เลย
อ่าต่อไปนะครับอ่านักเรียนมา
ไลฟ์สดในเพจไหม
ไหนนักเรียนไหน FC พี่อ่ะ
อะไรเถอะโอ้
ไลฟ์สดในเพจ